ครับนี้เราก็ทำความสะอาดถ้ำสว่างครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นะผม Longpri Ao นะตอนนี้เราก็สมาชิกก็มาทำความสะอาดถ้ำสว่างเจริญธรรมตั้งอยู่ที่ปากท่อราชบุรีนะฮะเป็นกิจกรรมจิตอาสาครับเพราะหลวงพ่อเขาจะต้อนรับงานกฐินครับแล้วก็ไม่มีใครช่วยเราก็เลยมาช่วยกันครับ สวัสดีครับหลังจากที่ จะยอมหายไปนานนะวันนี้ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมครับวันนี้ก็ มาเช็คอินที่นี่นะ <laughs> แล้วก็มาช่วยกันนะฮะวันนี้ก็ ทำหน้าที่ ตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็ต้องเคลียร์ออกไปนะฮะ นี้ก็กำลังซ่อมป้ายครับ ให้พี่เขาซ่อมป้ายอยู่ครับ ตอนนี้ก็พี่เสมา น่าจะอยู่ข้างบนนะ โอ้โหแน่นอนครับ ทางเข้าถ้ำสว่างครับ ตอนนี้ทีมงานก็ทำความสะอาดในถ้ำ สว่างนะฮะเริ่มทำการ กวาดในโถงแรกนะฮะ ตอนนี้ก็ มาชิกทำความสะอาดอยู่ครับ เร่งทำความสะอาดถ้ำกันนะฮะพื้นถ้ำ ปกคลุมไปด้วยขี้ค้างคาว จุดนี้คือด้านบนนะฮะที่ทีมอาสาสมัครนะฮะเพจพาเที่ยวราชบุรีนะฮะ ก็ได้มาทำความสะอาดถ้ำสว่างด้านบนนะฮะ น้องยักษ์นะฮะ โจ นะครับแล้วก็พี่ลินนะฮะแล้วก็ต๊อกแต๊กครับ ต๊อกแต๊กทำความสะอาดอยู่ด้านบนเลยนะครับตรงพระโพธิสัตว์กวนอิมครับ น้องโก้ก็กำลังจะเคลียร์ อุปกรณ์พวก ไม้ดอกไม้เทียมฮะ จะยอมอยู่ด้านโน้นครับ มุมนี้นะก็พี่ลินทำความสะอาดอยู่ครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาด เจ้าแม่กวนอิมกันอยู่นะ ตรงด้านตรงที่มีหอยสังยักษ์นี่แหละครับ มาชิกกำลังทำความสะอาดพระโพธิสัตว์กันอยู่ครับ นะฮะ ขอให้ชีวิตสว่างไสว ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันครับ นี่ทุกคนนี่มาทำบุญกันด้วยจิตใจกัน ใสสะอาดนะฮะ
ง่ายๆใช่ไหม
น้องยักษ์น้องตอกแตก เจยอมนะฮะ โกโก้ครับ
ตรงนี้กินเจครับเทศกาลของเจ้าแม่
หลายๆคนเลย
จุ่มนี่นะ
นี่
จับเนี่ยจุ่มลูกอมครับ
ฮะช่วยกัน
ลูกยาลูกยา
หลายๆคนเลยนะทำความสะอาดกัน
ใ
ใหญ่บ้านนี่นะ วันนั้นผมพลาดกันผมลองแล้วผม เอาไว้ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวพี่เอาน้ำราดเดี๋ยวเอาออกไปไง เอากันให้เดี๋ยว
เอาวางแบบข้างล่าง อันนั้นอุบัติเหตุไปพอตอนเลื่อนปุ๊บ ทำโป๊ะ
ก่อนพนมมือก่อน อ้าว อีทังโน ยาตินัง โหตุ ยาตโย อีทังโน ยาตินัง โหตุ ยาตโย ด้วยบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ ตามความปรารถนา ทุกประการเทอญ สาธุเรียบร้อยครับ
ไม่ใช่
ตอนนี้ก็ สมาชิกทำความสะอาดอยู่ครับ เร่งทำความสะอาดถ้ำกันเลยฮะพื้นถ้ำ ปกคลุมไปด้วยขี้ค้างคาว